ตอนนี้เจ้าก็ไปเบิ่งได้คันเจ้าอันเบิ่งแบบย้อนหลังคลิปที่เฮาผ่านๆมาที่เฮาลงแล้วน่ะ ที่เฮาลงแล้วลงไว้นั่นเจ้าก็ไปเบิ่งหน้านี่ล่ะเบิ่งหน้านี่นะเบิ่งหน้านี่ล่ะเนี่ยเจ้าก็ไปกดคำว่าเนื้อหานี่ตรงนี้เนื้อหาตรงนี้เจ้ากดเข้าจ้ะมันก็สิเด้งขึ้นจั่งซี้พอมันเด้งขึ้นจั่งซี้แล้วเจ้าก็ไปกดคำว่าไลฟ์สดไลฟ์สดมันก็ขึ้นจั่งซี้แล้วบัดนี้เจ้าก็ไปกดเบิ่งแต่ละคลิปแต่ละคลิปเจ้าสิได้จักบาทจักเบี้ยเขาบอกอยู่นี่เบิดเนี่ยบอกฮอดคนเบิ่งพู้นน่ะบอกว่าคนเบิ่งจักนาทีเข้ามาผู้นั้นเบิ่งจักนาทีเขาสิบอกเบิดเขาสิบอกรายได้เราเบิดซุอันซุแนวเลยล่ะคนเบิ่งจักคนจักคนนี่ก็คือกันนี่คนเบิ่งจริงๆจังๆเรามีจักคนเบิ่งแท้ๆเบิ่งโดนโดนน่ะเฮาได้ชั่วโมงชั่วโมงขึ้นเฮาก็ได้รายได้จากนี่ล่ะจากคนเบิ่งนี่ล่ะเฮาได้จากคนเบิ่งน่ะแต่ละคลิปแต่ละอันเฮาก็สิได้จากคนเบิ่งนี่ล่ะเขาก็สิเอาไปประเมินให้เฮาเฮาก็สิได้ตามนี้ล่ะจั่งค่อยไปเบิ่งคลิปใดก็ได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปล่ะไปไล่เบิ่งเด้อไล่เบิ่งที่สาวดาเขาขึ้นไล่เบิ่งแต่ละคลิปแต่ละคลิปว่ามันสิได้หลายปานใดนี่เห็นบ่อันนี้ล่ะอันคนเบิ่งชั่วโมงเดียวข้อยก็ได้แค่อันได้แค่1เซนต์หนึ่งแหมนี่คนเบิ่งแค่7คนหนึ่งอันเงินขึ้นแค่1เซนต์หนึ่งเห็นบ่น่ะคนเบิ่งน้อยคันคนเบิ่งจริงๆจังๆให้เราเบิ่งจนจบชั่วโมงเราก็ได้1เซนต์เห็นบ่ข้อยได้1เซนต์หนึ่งนี่น่ะยอดดู7คนน่ะรายได้ประมาณ1เซนต์น่ะเห็นบ่คนเบิ่งให้เราเบิ่งบ่หนีจักเที่ยเบิ่งจนเราจบไลฟ์เราก็ได้เนอะได้คนเบิ่งให้เราคันคนมาเบิ่งแล้วผ่านไปผ่านไปผ่านไปอั่นได้ยอดวิวเขาก็สิไปประมวลผลใส่ยอดวิวเราว่าคนเบิ่งเท่าใดคันเขาเข้ามาเบิ่งหน้าไลฟ์เราหลายหลายเราก็ได้หลายหน้าไลฟ์เบิ่งให้เราจนจบไลฟ์แฮ่งได้หลายแรงนั่นเราได้ยอดวิวได้ยอดวิวคนมาเบิ่งจริงๆจังๆนั่น7คนเบิ่งพร้อมกัน7คนก็ได้แค่1เซนต์หนึ่งเห็นบ่นี่ได้แค่1เซนต์หนึ่งคลิปนี่คันเขาเบิ่งพร้อมกันเขาบ่หนีจักเที่ยอั่นจบไลฟ์เราก็ได้หลาย นั่นล่ะเจ้าไปไล่เบิ่งสิเจ้าสิรู้จักเลยว่าได้เท่าใดเท่าใดอันนี้ก็ได้1เซนจั่งซี้ล่ะ โอ้เอาเลยเอาเลยตามสะดวก <laughs> ตามสบายขอบคุณหลายๆ <laughs> มาเป็นกำลังแรงใจเอาเลยเอาเลยเอาตามสบายเด้อ <laughs> ขึ้นไลฟ์ใหม่อั่นต่างชาติมาหลายๆก็สอนเลาสวัสดีเขาแหน่ <laughs> Hello everyone <laughs> สวัสดีภาพรวมเบิดซุคน <laughs> เจ้ามีขากล้องแบบนี้อยู่แม่นบ่ มีขากล้องแบบนี้อยู่แม่นบ่ขากล้องเจ้า อันนี้ขากล้องแบบนี้เดะนี่ อันนี้แน่นหนาถาวรดีดีลุงมิตรเอาให้ นี่จับฉลากอยู่บ้านลุงมิตรได้ ขากล้อง โอ้ย มื้อนั้นป้าเดือนไปเติมเงินนั่นก็ไปอั่น สมัครเป็นสมาชิกหลายบ้านอยู่ก็ ของเจ้าบ่ทันได้ไปสมัครเป็นสมาชิกอยู่